จริงๆคำชะโนดเรามากันบ่อยมากนะคะทุกครั้งที่คุณดูอ่ะมันจะมีตัวเลขที่มันเปลี่ยนไป
ศูนย์
สาม
แล้วแต่
สามหกแปด
สามหกแปด
แล้วแต่
อันนี้แล้วแต่ไง
หกกับเก้าเหมือนกัน
ว่าเรามาวันที่สิบเก้านะคะทุกคนสี่ห้าแปดทำไมเลขมันเยอะจังวะพี่เป๊ก
ก็เลขคนเข้าไงวันหนึ่งเข้ากี่คน
ไม่ใช่พวกเราอะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกซื้อไปเถอะมันต้องถูกสักเลขนึง
เลขพวกเราเยอะเกินนะไหวปะล่ะ ที่เดินเดินมาก็เป็นร้อยเลขแล้วอะ <laughs> มากันหกคนอะหมดแผงหมดแผงอะหมดทุกแผงอะเอาดีๆ จีแต่เช้าเลย
ที่เลยเหรอ
แล้วพี่เป๊กบอกว่าอะไรรู้ปะปู่กับย่ารับรู้แล้วปู่กับย่ารับรู้แล้ว
ไงสาม
สามแล้ว
ตรงส้มหมดเลย
ศูนย์
สาม
แล้วแต่
สามหกแปด
สามหกแปด
แล้วแต่
อันนี้แล้วแต่ไง
หกกับเก้าเหมือนกัน
เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข ให้ลูกให้หลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
จะอยู่ข้างขวามือนะครับ ฝั่ง ปล่อยบริวารปู่บริวารย่านะครับก็
อันนี้เป็นใบอะไรคะแม่
ใบตาลค่ะ
ใบตาลเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่มาแบบใหม่แบบสับนะคะเป็นใบตาลนะคะนักบ่วงเสริมดวงด้านการเงินไหลมาเทมาด้วยพี่เป๊กโน่น
ไม่แกมีตังค์แล้ว
มีสี่ห้าแปดทำไมเลขมันเยอะจังวะพี่เป๊ก
ก็เลขคนเข้าไงวันหนึ่งเข้ากี่คน
ไม่ใช่พวกเราอะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกซื้อไปเถอะมันต้องถูกสักเลขนึง
เลขพวกเราเยอะเกินนะเด้อค่ะเด้อวันนี้ว่าเรามาวันที่สิบเก้านะคะทุกคน อี พี นี้เราก็พามาคำชะโนดจริงๆคำชะโนดเรามากันบ่อยมากนะคะเวลาแบบว่าเออเรามาเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็จะแวะมาจริงๆแล้ววันนี้เราต้องมีเล่นคอนเสิร์ตที่อุดรแต่งานมีปัญหาเราพูดไปแล้วไงว่าเออเดี๋ยวสิบเก้าไปหาปู่กันเนาะเพราะเราเล่นอุดรอะไรเงี้ยเออพองานมีปัญหาเราก็ยังมาอยู่เอาจริงๆหลายๆคนก็เคยดูแล้วล่ะทุกครั้งที่คุณดูอ่ะมันจะมีตัวเลขที่มันเปลี่ยนไปเออนี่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 เลขนี่นี่ไหวปะล่ะ ที่เดินเดินมาก็เป็นร้อยเลขแล้วอะ <laughs> มากันหกคนอะหมดแผงหมดแผงอะหมดทุกแผงอะเอาดีๆไปดูข้างในกันนะคะวันนี้อากาศดีด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุ้ย โอ้ยตูดเลย เดินชนต้นไม้ เนี่ยมันดูดินะมันมอง
มันก็นานแล้วไงสิบอะไร
สิบสี่โอ้ my god โอ้มันสาว ใครที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอน อี พี นี้นะคะทุกคนก็ใครที่เข้ามาแล้วเรามาเปิดตรงกลางเลยนะคะนี่ตรงนี้ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของคำชะโนดแล้วก็จะมีที่แบบว่าสามารถรับประทานน้ำได้นะคะดื่มน้ำได้หรือว่าเอามาแบบล้างหน้าผมศีรษะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่นี่นี่มีหลายจุดฮะจริงๆแล้วกลับได้เขามีมีขวดไข่ไว้ข้างหน้าใครที่ดู อี พี นี้อยู่ก็สามารถขอพรได้เลยจะจะบอกว่าจ้านี่มีประสบการณ์กับปู่โดยตรงแต่จริงๆแล้วจ้าไม่ค่อยได้ขอนะจะชอบแบบว่าเวลามาเล่นคอนเสิร์ตก็จะมาไหว้ปู่ใช่ไหมคะแล้วปู่ก็จะแบบอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะปู่ก็จะแบบว่าโดนบันดาลให้เราอะไรอย่างงี้แต่คนที่ขอแล้วได้ก็คือคุณวรยาค่ะเกิดจากการลบหลู่ก่อนแล้วก็อยู่ๆขอแล้วได้แต่นี้ก็มาไม่หยุด
ขอบ่อยปู่กับย่าไม่มีโอกาสได้ไปคุยกับใครเลย
ใช่นะคะ มาขอเหมือนกันมาขอโทษ <laughs> อ่ะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะอย่าลืมนะคะขอพรปู่กับย่าด้วยศักดิ์สิทธิ์มากๆและเดี๋ยวเราจะพาไปศาลเก่าข้างหลังหลายๆคนไม่รู้ว่ามีศาลเก่าศาลดั้งเดิมเลยเดี๋ยวพาไปไปค่ะ ขอตัวกลับไปหาผัวก่อนทำไมแน่นอนอย่าสะอ้อนอย่ามาทำเสียใจสดส่งบอดี้นู่นนั่นลัดและไม่เคยแพ้ใครโอเค
เออ เออ เฮ้ยจะจบเพลงแล้ว เอออีกเพลงนึงอีกเพลงนึง
ฮะอีกเพลงหนึ่งเหรอ
เออเออเออ
เก่งกระเด้งพวกเรามันเก่งใครไม่เก่งกระเด้งออกไปเด้ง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 
อ่า อ่า ดูหน้าย่าดูหน้าย่าเป็นไงย่าย่าชอบยิ้มเห็นไหมยิ้มมุมปากย่าบอก
ชอบ ปู่กับย่าคะสองเพลงเลยนะคะที่จะออกอะค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
ปู่ยิ้มเห็นฟันเลยชอบนะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลเก่าเป็นศาลดั้งเดิมเนาะของปู่กับย่านะคะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จะบอกว่าตัวนี้ที่เรารู้ก็คือรู้จักพี่ส้มเช้งสามชาเราอาจจะไหว้จุดนี้ก็ได้หรือจะไหว้ตาม ศาลที่แบบว่าปู่กับย่าอยู่ก็ได้อาจารย์ก็ไหว้ทุกศาลแหละเมื่อกี้แอบร้องเพลงให้ปู่กับย่าฟังด้วยฝากด้วยนะคะชื่อเพลงว่าถ้าพี่ไม่ชัวร์ป่ะ
ไปไหน
<laughs> ไปไปไหน ไม่รู้เหมือนกันไปค่ะวันนี้นะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวข้าวเช้าของพวกเราประมาณสักตอนนี้กี่โมงแล้ววะบ่ายสองไปจ้ะ
ข้าวเช้าคือบ่ายสอง
ร้าน ไป
นี่มาทำอะไรกันเนี่ย
มาปล่อยปลาไหลปลาไหล
ไปบริวารปู่ย่าไปเลยไป
สี่ตัวพี่เป๊กก็สี่ตัวน่ะ
ไปไปไป สี่เหมือนกันลูกเอาสี่สี่เอาอ่าสี่สี่เอาเยอะเหรอโอ้ไม่ได้หยุดเลยว่ะ
เอาแล้วเราค่านิ่งเลยอ่ะ
เป๊ะเดี๋ยวมันก็ไปมันก็ซุยดินไปมันกำลังช็อกน้ำอยู่ไง
อุ้ย อ่า ไปละไปละไปละขยับละ ใครกินอะไรสั่งเลยจ้า
แล้วซอสปลานิลค่ะ
เปิดยัง
อันนี้เนาะ
ปลาปลาอะไรปลากระพงเหรอ
ไม่เอาปลาปลากระพงดิ
ปลากระพงปลากระพง
เนี่ย
ปลานิล
ปลากระพง
สับสนปลากระพงค่ะแล้วซอสปลากระพงค่ะ
เนี่ยเห็นไหมแม่งจะแดกแต่ปลานิลน้ำแซ่บอร่อยมากอร่อยมากทุกคนน้ำแซ่บอร่อยมากนี่นี่มีอันนี้ด้วย
ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเมนูอาหารที่ชอบมากที่สุดเลยนะพริกแกงถั่วแต่ต้องเป็นฝีมือแม่อะเอาจริงๆพริกแกงถั่วจำเป็นต้องใส่โหระพาปะ
ถั่ว ไม่จำเป็นนะ
อืม
ส่วนมากเขาก็ไม่ใส่นะ
ที่นี่ใส่
บอก
โหระพามันจะเบรกเบรกให้ดูหวานขึ้นใช่ป่ะเออแต่ปกติอะแม่ไม่ใส่ก็ง่ายๆถ้าเราไม่เอาโหระพาเราก็เคี่ยวออกนะ
แล้วแต่แล้วแต่สูตรป่ะ ตัดเผ็ดให้มันหวาน
อืม อืมอร่อยมาก
A few moments later.
โอ้ยตอนนี้นะคะดูสิ่งที่เราทานกันไปเราสั่งกันเยอะมากแต่เราทานเกือบหมดอ่ะนะนี่เรามากันแค่หกคนเพราะด้วยความที่อร่อยมากๆตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านวาสนาใครที่มาคำชะโนดนะคะสามารถแบบว่าตอนขาออกอ่ะทุกคนก็เล็งๆฝ่ามือไว้เป็นร้านใหญ่ๆเลยอร่อยจริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้ให้ดาราปิดคลิป ฝากช่องอีจ๊ะ Channel ด้วยปิดคลิปไว้หน่อยค่ะ
ฝากช่อง
<laughs>
ฝากช่องอีจ๊ะ Channel ด้วยนะครับ
เอาฝากปิดคลิปไว้ด้วย
โอกาสหน้าพบกันใหม่
แล้วไงอีก
ปิดแค่เนี้ย
<laughs> บ๊ายบายนะ